ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ
คุณผู้ชมคะเมนูน้ำพริกนะคะถือว่าเป็นเมนูที่อยู่คู่กับครัวไทยมาอย่างยาวนานนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นเมนูที่เพื่อสุขภาพนะคะเพราะว่าในส่วนผสมของน้ำพริกเนี่ยมีสมุนไพรเยอะแยะมากมายเลยนะคะและวันนี้ไทยไทยมาร์เก็ตค่ะก็มี ผลิตภัณฑ์ที่เป็นน้ำพริกนะคะของดีของชาวสมุทรสาครนะคะซึ่งภายใต้ชื่อแบรนด์ว่าน้ำพริกคุณตานะคะอ่ะเราไม่รอช้าดีกว่าเดี๋ยวเราไปพูดคุยนะคะกับเจ้าของแบรนด์กันเลยนะคะคุณพิสุกัญญาคงมณีนะคะประธานกลุ่มแม่บ้านวิสาหกิจชุมชนพัฒนาสาครบุรีจังหวัดสมุทรสาครนะคะสวัสดีค่ะพี่ตา
สวัสดีพี่ตานะครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหทีนี้
โอ้โหตอนแรกนี่ได้ยินชื่อแบรนด์น้ำพริกคุณตา
ค่ะ เราก็นึกถึงคุณตาเลยใช่ไหม
ผมก็นึกว่า คุณตาแบบมีอายุแล้วอะไรแบบนี้โอ้กลายเป็นว่าตานี่คือหมายถึงว่าพี่ตาคนนี้แหละ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
น้ำพริกคุณตาที่เป็นผู้หญิงนะ
เออ อืมพี่ตาฮะแล้วเมื่อสักครู่นี้ผมได้ยินคุณแบงค์เขาพูดมาว่ากลุ่มแม่บ้านวิสาหกิจชุมชนพัฒนาสาครบุรีกลุ่มนี้คือกลุ่มอะไรฮะ
<chuckles> ค่ะ อืม
เป็นกลุ่มแม่บ้านแล้วก็เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นกลุ่มชื่อพัฒนาสาครบุรีซึ่งก็มีหลายชื่อค่ะหลายหน่วยงานนะคะซึ่งมาช่วยเหลือและสนับสนุนนะคะ
ครับ อ๋อ คือเป็นการรวมกลุ่มกันใช่ไหมฮะ
ค่ะ เป็นการรวมกลุ่มของกลุ่มแม่บ้านในชุมชน
ครับ
ที่จะ
อ๋อ
สร้างอาชีพสร้างรายได้นะคะแล้วก็นำวัตถุดิบในท้องถิ่นมาแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่มค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าการรวมกลุ่มของแม่บ้านนี่ก็คือไม่มีใครโสดแล้วในกลุ่มนี้ ถูกไหมฮะ <chuckles> ประมาณนั้น
<laughs> ค่ะ
เออ
ค่ะ
นะฮะอย่างที่มีการแปรรูปผมอยากให้ยกตัวอย่างคร่าวๆว่าอย่างในกลุ่มนี้เขามีการแปรรูปอะไรบ้างครับพี่ตาฮะ
นะ
ก็หลักๆก็คือนำวัตถุดิบในท้องถิ่นคือกุ้งหอยปูปลานะคะ
ครับ
ค่ะ
กะปิเกลือนะที่มีในท้องถิ่นนะนำมาแปรรูป
แถบมันเยอะ
ค่ะ
อื
ครับ
เป็นน้ำพริกแปรรูปจากอาหารทะเลนะคะ
ม
อืม
ค่ะ
ซึ่ง โดยใช้วัตถุดิบหลักๆเนี่ย
อืม
มาแปรรูปเป็นเผากุ้งนะคะน้ำพริกเผากุ้ง
อืม
เป็นโอท็อป5ดาวนะคะแล้วก็น้ำพริกปลาทูหอมก็คือโอท็อป5ดาวเหมือนกันแล้วก็
ครับ ฮะ
อย่างตัวนี้ก็คือเผากุ้งสามรสนะคะซึ่ง
ค่ะ
อืม
เป็นเมนูเด็ดอะไรเงี้ยค่ะค่ะ
อืม
โอ้โฮแล้วบอกว่าพี่สุนี่ก็เป็นประธานของกลุ่มนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เขามีการเลือกตั้งมีการอะไรยังไงครับพี่สุ
ก็มีการจัดตั้งกลุ่มนั้นมานะคะ
ครับ
โดยสมาชิกนะคะเป็น
เป็นคนเลือกใช่ไหม
ร่วมขึ้น เป็นคนเลือกค่ะ
อืมอันนี้ไม่ได้ยึดอำนาจมานะ
อ๋อ <laughs> เออ
<laughs>
<laughs> เออ
แล้วไอการเราจัด กลุ่มนี้ขึ้นมาเนี่ยมันมีอะไรดีๆเกิดขึ้นในชุมชนเราบ้างอะคะพี่ตา
ค่ะ สิ่งหนึ่งก็คือสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะคะ
ค่ะ
แล้วซึ่งอันนี้เป็นวัตถุประสงค์หลักเลย
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็คือการสร้างความสามัคคีนะคะแล้วก็
ครับ
อืม
เกื้อกูลกันในชุมชน
ค่ะ มีอะไรก็ช่วยเหลือกันอะไรอย่างงี้เนาะ
ในกลุ่มค่ะค่ะนะคะ
อืม
ก็แล้วก็รู้จักเสียสละแล้วก็ร่วมคิดร่วมทำด้วยกัน
อืม
ครับ
จ้ะ
ค่ะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าดีกว่าหัวเดียวกระเทียมลีบ
ค่ะ
ใช่ค่ะใช่
สมมุติว่ามีงานเนี่ยก็แทนที่ว่าจะคิดคนเดียวทำคนเดียวกลายเป็นว่ามาช่วยคนละไม้คนละมือกันทำเนี่ย
อืม
ค่ะ
งานมันก็เดินหน้าได้แล้วเผลอๆเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการ
ค่ะ อืม
brainstorm
ค่ะ
คือเป็นการรวมความคิดเข้าสู่ศูนย์กลางแล้วก็ช่วยกันทำแล้วงานออกมาดีไง
ค่ะ ค่ะนั่นน่ะ
สุดท้ายเนี่ยผลงานเป็นอย่างงี้ไง
ค่ะนั่นแหละค่ะ
เออ
เออ
สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะค่ะ
คือเห็นแล้วน้ำลายไหลอะคุณเบนซ์
ใช่ครับแล้วตอน
ค่ะ
<chuckles>
นี้สมาชิกมีสักกี่คนครับ
สมาชิกก็เริ่มแรกจาก7ท่านนะคะ
ครับ
ค่ะ
ปัจจุบันก็35ท่านก็กำลังจะ
อื้อ
โอ้โฮ
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะตอนนี้ก็มี
ฮือ
กลุ่มลูกค้าที่เกี่ยวเรื่องส่งออกค่ะเข้ามาติดต่อค่อนข้าง
ครับ โอ
อือฮึ
เยอะนะคะซึ่
้
งอนาคตก็คงมีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆค่ะค่ะ
ครับแหมจะส่งออกด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วทำไมถึงเลือกเป็นน้ำพริกล่ะคะพี่ตาคือเป็นอย่างอื่นไม่ได้เหรอ
อา
คือการเริ่มต้นครั้งแรกในกลุ่มแม่บ้านเนี่ยส่วนมากจะล้มลุกคลุกคลานนะ
อืม ค่ะ
อืม
ครั้งแรกน่ะอาจจะไม่ใช่ตัวไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ตัวเดียว อาจจะทำความหลากหลายมาก
อ๋อ อ๋อตอนแรกนี่ทำอะไรบ้างพอจำได้ไหมคะ
แต่อันนั้น ก็เริ่มแรกก็คือทำพวงหรีดดอกไม้จันทน์
เออ
อ๋อค่ะ
เนี่ย คือสตาร์ทของกลุ่มแม่บ้าน
ครับ
<chuckles> สตาร์ตของ <chuckles>
หลักๆเลย
ทำ
งานแบบว่า
<laughs> ใช่ค่ะ
งานฝีมือ <chuckles>
แบบผู้หญิงหน่อยอะไรอย่างงี้
เออ
คิดอะไรไม่ออกก็ดอกพวงหรีดดอกไม้จันทน์ก่อนนะคะ
อา ค่ะ
ครับ
แล้วต่อไปก็คือเย็บผ้าโหลแล้วก็ทำไข่เค็มทำหนมเปี๊ยะ
อา
อืม
ทำหนมดอกจอก
ครับ
ทำ แล้วก็ข้าวแตนนะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ทำกล้วยฉาบกล้วยทอด
โอ้ทำมาเยอะมาก
เออเยอะ
ทำเยอะมากทำเยอะมาก
เออ
ล้มลุกคลุกคลานมาเยอะอะค่ะ
ๆค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วมันลงที่น้ำพริก
แล้วมันมาลงที่เออน้ำพริกยังไงครับ
ตอนไหนอะ <chuckles>
คือ สิ่งหนึ่งที่เป็นจุดประกายคือเรื่องของพอดีเจ้าวาดแกนะก็จะมีงานกุศลงานบุญของแกบ่อยๆแกก็เราให้เราผลิตน้ำพริกเนี่ยไปแจกให้กับพวกโยมพวกญาติโยมค่ะ
ค่ะ ญาติโยมที่มาทำบุญอะไร
อื
ก็สั่งออเดอร์ที่เยอะๆ
อย่างงี้ใช่ไหมคะ
ม
นะก็ปรากฏว่าตอบรับดีเริ่มแรกจากเผากุ้งตัว
อา ค่ะ
ครับ
เดียวก่อนนะคะเผา
ไอ้เผากุ้ง
ค่ะ
กุ้งสามรส
นี่คืออันนี้ใช่ไหมครับ
เผากุ้งสามรสนะคะตัวนี้ตัวเดียวก่อนค่ะ
อ๋อเผากุ้งคืออันนี้อ๋อ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ต่อไปก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เป็นที่ติดอกติดใจก็ปากต่อปากต่อปาก ก็ต่อ
ค่ะ
นี่นะ
ไปก็
อะฮะ
ฮะก็เป็นที่รู้จักกัน
อันนี้คือเผากุ้งนะที่ผมชี้เนี่ยอาๆๆนี่นะครับ
ค่ะใช่ค่ะน้ำพริกเผากุ้งสามรส
ค่ะ
เผากุ้งอันนี้คือจุดเริ่มต้น
จ้ะ ใช่ค่ะ
อืม
ก่อนที่ถ้าถามย้อนไปว่าช่วงนั้นจุดเริ่มต้นตอนนั้นนี่สักกี่ปีนะครับพี่สุครับ
ปี
น่าจะอยู่ที่ประมาณ10 16 17ปี
โอ้โฮ
ค่ะ
โอ้โฮนานมาก
นานมาก
ค่ะ
นะ
นะ
ค่ะ
17 ปี
โอ้โฮ
แต่ฝ่าจะมา16
โอ้โฮ
17ปีนั้นก็ล้มลุกคลุกคลานมาหลายปีเหมือนกันนะคะค่ะ
ค่ะ คือก่อนหน้านั้นนี่คือจับพลัดจับถูหลายอย่างอย่างที่เล่าไปนะ
ค่ะ
อืม
แล้วมาเริ่มตัวนี้คือ17ปีที่แล้วนะแล้วพัฒนายังไงมาถึงตัวที่2ตัวที่3ที่เราเห็นอยู่เพราะในนี้มี3ตัวใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ เออตอนเนี้ยเอาตัวเด่นๆมานะคะ
อา
ซึ่งอันนี้เผากุ้งอันเนี้ยฮะสามรสอันนี้คือก็5ดาวเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม
นี่น้ำพริกปลาทูหอมก็คือ5ดาวเหมือนกันอันนี้ก็
5 ดาวแล้ว
ค่ะ
อันนี้ก็คือคัดสรรอยู่เหมือนกันประมาณ4ดาวนะคะ
โอ้โ
อะฮะ
เผาอันนี้กุ้งสามรสซึ่งอันเนี้ยตัวเนี้ยถ้าอยู่ตลาดบนอย่างมาออกของเดอะมอลล์บางกะปิอยู่ประจำเนี่ยก็
ฮ
ค่ะ
คือตอบรับดีมาก
อื้อ
อื
ค่ะค่ะ
ฮือโอ้โฮน่าสนใจมากๆอาถามจุดเด่
มค่ะ
ของน้ำพริกของพี่ตาดีกว่า พี่ตาคิดว่าน้ำพริกของตัวเองของกลุ่มของพี่ตาเนี่ยจุดเด่นของเรานี่คืออะไรฮะน้ำพริกที่เราทำ
จุดเด่นหลักๆก็เรื่องของ ความใส่ใจเรื่องของคุณภาพ
ครับวัตถุดิบ
นะคะ วัตถุดิบ
อ่า
ซึ่งคัดสรรโดยพิเศษนะคะ
อืม
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยวัตถุดิบค่อนข้างราคาสูงแต่เราก็ตรงนั้นมันไม่ใช่ประเด็นที่เราจะมาคิดแต่คิดถึงผู้บริโภคที่
ค่ะ
อืม
อยากให้เขาได้ของที่มีคุณภาพ
ค่ะ
ครับ
ได้น้ำพริกเผาที่เหมือนกับเขาทำกินอยู่กับบ้าน
อืม ค่ะ
อืม
การันตีด้วยการนำวัตถุดิบที่สด
ค่ะ ค่ะ
ใหม่เหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะ
เพราะว่าเห็นว่าสมุทรสาครมันก็ติดกับแม่น้ำอะไรนะคะที่
อืมทะเล
ติดทะเลเลย
ค่ะ ประมง
อืม
ใช่ไหมคะอ๋อ
ค่ะอยู่เขตประมงค่ะ
ทะเลแต่ครับอย่าแม่น้ำเลยฮะ <chuckles> แน
อ่า ค่ะ <laughs> อยู่เขตประมง
่ อาหารทะเล
ค่ะ
ค่ะ
จากแม่น้ำซะแล้วคุณแบง
อา
ค่ะ
นะฮะอย่างขั้นตอนการผลิตพวกวัตถุดิบอะไรต่างๆอย่างนี้มีการขั้นตอนยังไงครับแบบการเลือกให้มันสดใหม่สะอาดอยู่เสมออย่างเงี้ยฮะ
อืม
เอ่อ ขั้นตอนแรกก็คือการที่จะนำเข้ามาเนี่ยก็ต้องไปสกรีนจากร้านค้ามาก่อนหรือว่าให้เขามาส่งเนี่ยเราก็ต้องเน้นเรื่องของคุณภาพคือต้องสดนะ
ครับ อืม
ต้องไม่มีเชื้อรานะคะกุ้งหอยปูปลาคุณก็ต้องสะอาดนะความหอมกลิ่นกลิ่นรสชาติเนี่ยต้องคงคุณภาพไว้
ครับ อืมๆ ครับ
ค่ะ
มาถึงมือเราปุ๊บเนี่ย วัตถุดิบเมื่อได้คุณภาพแล้วเนี่ยพอมาถึงมือเราที่จะผลิตเป็นน้ำพริกปุ๊บเนี่ยซึ่งพอผลิตออกมาเนี่ยทุกอย่างมันก็ลงตัวกลมกลืนก็ได้รสชาติได้คุณภาพที่ดี
ครับ ก็ของมันดีอยู่แล้วด้วย
ใช่ค่ะค่ะ
อืม
แล้ว
อ้อ
ค่ะ
ก็มีอย.มีมาตรฐานนะคะ
ครับ
อือฮึ
เรื่องของมปชการันตี
การัน
โอ้โ
ค่ะ
ตีหมดแล้วนะ
ฮ
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้โฮนี่แหละฮะน้ำพริกของพี่ตา
แล้วอย่างที่พี่ตาบอกว่าวันนี้เนี่ยคือนำเฉพาะที่เด่นๆมาจริงๆแล้วของเรานี่มีมากกว่า3รสชาตินี้ถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะมีทั้งหมด30ชนิด
โอ้โฮ
โอ้โฮ
อันนี้คือส่วนหนึ่ง
<chuckles> 30 ชนิดเลยเหรอ
ค่ะอันนี้คือส่วนหนึ่งที่นำมานะคะช่วงเทศกาลกินเจก็จะมีน้ำพริกเจ
ค่ะ
อ๋
อีกประมาณ 10กว่าชนิด
อ๋อมีตาม
อ
ค่ะค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
เทศกาลอีกด้วยนะคะ
อ
อืม 30 ชนิดนี้พี่ตาพอจะจำได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้างเอาที่เท่าที่จำได้ก็ได้ค่ะ
ื ม
คือก็แยกเป็นน้ำพริกประเภทเปียกนะ
ค่ะ
น้ำพริกเปียกก็คือ
อืม
ตาแดงกุ้งตาแดงปลาย่างนะคะแล้วก็เผากุ้งเผาปลาทูหอมนะคะ
ค่ะ อา
ครับ
ค่ะ
น้ำพริกตาแดงน้ำพริกไข่เค็มนะคะ
ค่ะ
แล้วก็น้ำพริกปลาย่างนะ
ค่ะ
อืม
คะเกือบ10ชนิด แล้วก็น้ำพริกลมพลนะคะทะเลลมพลนะคะ
ครับ
ค่ะ
ส่วนน้ำพริก ที่แห้งหน่อยนะคะก็คือมีนรกกุ้งนรกปลาทู
อืม
นรกกระพงนะคะ
ค่ะ
อืมอื้อฮือกะพงยังทำน้ำพริก
แล้วก็กุ้งเสียบทะเลเดือดกุ้งเสียบสามรส
ค่ะ
ครับ
นะคะ
อืม
แล้วก็มีน้ำพริกสวรรค์นะคะค่ะ
ค่ะ
ก็อีกเยอะเหมือนกัน
โอ้โฮอันนี้ก็ 20
โอ้เยอะ
ค่ะค่ะค่ะ
กว่าแล้วนะ
ไม่เป็นไร
<laughs> จน
<chuckles> อา
ชื่อไม่สำคัญนะฮะแต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเด็ดๆเนี่ยอยู่ในสตูดิโอของเราแล้ว
ค่ะ
3ตัวนี้ผมขอชื่ออีกทีนะฮะซ้ายขวานี่เรียกว่าอะไรบ้างฮะพี่ตา
ค่ะอันนี้นะคะคืออันนี้คือกุ้งเสียบสามรสนะคะค่ะ
ไอ้ตรงกลางนี่คือกุ้งเสียบสามรส
กุ้งเสียบสามรสอืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้รสชาติกลมกล่อมอร่อยมากนะคะค่ะ
ครับถ้าซ้ายมือผม
ค่ะ
อันนี้คือเผากุ้งสามรส
เผากุ้งสามรส
น้ำพริกเผากุ้งสามรส
ค่ะ ส่วนนี้น้ำพริกเผาปลาทูหอม
อันนี้ เผา
ค่ะ
เผาปลาทูหอม
ปลาทูหอม
ค่ะ
ไม่มีสามรสนะ
ค่ะไม่มีสามรส
อ่า
<laughs>
ค่ะ
อันนี้ขออีกทีอันกลางผมลืมแล้ว
อ่ากุ้งเสียบสามรส
กุ้งเสียบ
กุ้งเสียบ
อ่า
สามรส
สามรสอืม
กับเผาสามรส
ค่ะค่ะ
เผาสามรสเสียบสามรสแล้วก็ปลาทู
แล้วก็น้ำพริก ค่ะทู
ค่ะ
น้ำพริกเผาปลาทูหอม
เผาปลาทูหอม
น้ำพริกเผาปลาทูหอม
ค่ะอ่าอ่ะ
เออ นะฮะ
ค่ะ
อ่ะถ้างั้นผมว่าต้องขออนุญาต มีคนชิมแล้ว
ค่ะ
คุณแบงค์วันนี้
จัด ไป
Lady First ผมให้ผู้หญิง นะฮะ
<laughs> พี่ตาคะอย่างนี้มี3รส3อย่างเนี้ยคือแบงค์ต้องชิมเริ่มชิมอันไหนก่อน
เออชิมอันไหนก่อนคงชิมตัวนี้ก่อน
อ่า
ซ้ายมือก่อน
มาลองชิมดูก่อนค่ะ
อ่ะเผาสามรสอ่ะผม
3 รสก่อนนะคะ
ค่ะ
ตักให้คุณผู้หญิง เขาบอกว่าเขาเป็นคอน้ำพริกไงผมก็เลยต้องจัดให้สักหน่อยนะฮะ
โอ้โห <laughs>
อ่า
ก่อนอื่นลองดมมันนิด
ลองดมดูก่อนใช่
นะลอง
อืม
ไหมคะ
ดมได้กลิ่นสัมผัสกลิ่นมันนิดนึง ความหอม
อืม
เออจริงด้วยอ่ะ
อ่านะคะ
เออมัน
อืม
เป็นปีกลิ่นก็ยังอยู่นะความหอมจะลุง
หอมอ่ะ หรอไม่มีรสเลยเหรอคะโอ้โห
ฮะฮะฮะ ค่ะ
เออ
เพราะว่าคุณภาพไงนะคะเพราะวัตถุดิบเนี่ยค่ะค่ะ
กลิ่นหอมมาก คุณภาพมากๆนะพี่ตาการันตีแบบนี้
ค่ะ
อดใจไม่ได้แล้วค่ะขอชิมเลยแล้วกัน
อ่า อันนี้กลิ่นนะอันนี้รส
อื
นะ
ต้องกับแตงกวาด้วยป่ะ
มเป็นไงเป็นไง
<laughs> ได้ค่ะได้ค่ะ
แกล้มไหมแก้มไหม
<laughs> นะ อร่อยอร่อยคุณ
ข้าวสวยไหม เออ
นี่ ถ้าเอาไปใส่ ราดตรงลงแตงกวานะ แล้วก็กินนะมันจะอร่อยมากต้องใช้มืออ่ะกินน้ำพริกมันต้องใช้มืออ่ะเบน
ถูกต้อง
เออ นะอย่างนี้นะ
ค่ะ
เสร็จแล้วข้าวเหนียวหนึ่งคำ
อืม
นะจะแบบว่าฟินมากเลยตอนนี้
อืมต้องข้าวเหนียวด้วยนะ อืมโอ้โหแตงกวาก็กรอบ
อร่อยมาก
ค่ะ
<laughs> เออ
แนะนำเลยตัวนี้
อ่ะ
ค่ะ
ปลาทูหอม
น้ำพริกเผาปลาทูหอมอันนี้ตัวนึง
อ่ะเผาปลาทูหอม
อาหารนี้ก็โอท็อป5ดาวอันนี้ก็ยอดนิยมนะคะค่ะ
ปลาทู หอมนี่เบนจะชิมไหม
เอาเลย เพราะว่า
<laughs>
<laughs>
วันนี้พี่แบงค์บอกผมว่าน้ำพริกเนี่ยเป็นสิ่งที่ชอบที่สุดผมก็เลยให้ผู้เชี่ยวชาญดีกว่าเออ
ใช่เป็นคลอน้ำพริกเลย
ค่ะค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญไปเลย
อันนี้ก็ต้องขอดมกลิ่นก่อนนะคะ
ค่ะได้ค่ะ
อืม
อันนี้จะกลิ่นแรงขึ้นมาอีกนิดนึงนะ
หอม
อืม
ชัดเจนขึ้น
ปลาเค็มไหมคะปลาเค็มค่ะ
หอมปลาเค็ม
อืม
ว่าแล้วขอหยิบแตงกวาก่อนนะ
นี่นะฮะอิ่มแล้วครับวันนี้นะฮะในสตูดิโอของเรา
<laughs> นะบอกเลยว่ารสชาติอันแรกก็อร่อยแล้วมาดูอันนี้ดีกว่าว่าจะอร่อย แบบเยอะกว่าหรือเท่ากันนะเดี๋ยวต้องชิมก่อนนะคะพร้อมแล้ว
เผาปลาทูหอมนะครับอ่ะจัดการเคี้ยวเคี้ยวนี่โอ้โห
อื ม
เสียงนี่ออกมาเลยนะ
อร่อย
<chuckles> ค่ะค่ะจัดจ้านนะคะรสชาติ
อันนี้จะ จัดจ้านอีกนิดนึง
ค่ะใช่ค่ะค่ะ
อืม
แล้วก็ได้กลิ่นปลาเค็ม
ค่ะใช่ค่ะ
ชัดขึ้น
ใช่
อ่ะมาถึงพระเอกบ้าง
อร่อยอร่อย
ทีนี้อันนี้
ตัวนี้
พระเอกในวันนี้
จะบอกว่า
กุ้งเสียบสามรส
คือเห็นตั้งแต่แรกตอนแรกอยากชิมมาก
อืม
อืม
แต่ว่าต้องรอไงอย่างที่
อ่ะ
ค่ะ
บอกไปตั้งแต่เบรกที่แล้วว่าต้องรอเจ้าของมา confirm ก่อนนะ
ต้องรอเจ้าของเอ อ
อ่า
อ่ะตัวนี้
อันนี้ต้อง
คือ
ห่อใบชะพลูหน่อยหรือผักกาดหอม
อ๋อต้องห่อใบชะพูอันนี้ฝากพี่ตารบกวนช่วย
ค่ะนะห่อหน่อย ค่ะ
ไม่ต้อง
ห่อให้หนูดูหน่อยว่า
ค่ะ
ผมนี่แหละนี่นะฮะอ่ะ
ค่ะ
เบนก็ได้
ค่ะค่ะ
นี่ด้านนี้ฮะ
คือแค่ห่อใบชะพูแค่นั้นเองใช่ไหมไม่ได้ไม่ต้องใส่พริกใส่อะไรใช่ไหมคะ
พี่ตา
จริงๆแล้วมีการเพิ่มรสชาติจากตอนนั้นมีหอม หั่นเป็นสี่เหลี่ยมนะแล้วก็กระ
ค่ะ
ขิง
ค่ะ
แล้วก็พริกหั่นนิดนึงนะใส่แล้ว
อ๋อ
อื
มะนาวเติมอีกหน่อย
ม
ค่ะมันจะแบบว่าเป๊ะมากเลยใช่ไหม
คล้ายๆจะเมี่ยงนะคล้ายๆอารมณ์เมี่ยงนะจะได้รสชาติอีกอารมณ์หนึ่งแล้วก็
อ๋อ นี่ไง พี่ตาเห็นว่าเป็นกุลสตรีนะคะก็เลยเอาให้คำเบาๆก่อนนะคะจริงๆแล้วสำหรับแบงนี่ต้องคำเท่านี้เลยนะ
อืม อื
<chuckles> ค่ะ
<laughs> อ่ะป่ะว่าแล้วชิมเลยแล้วกันค่ะ
มคำเท่านี้ เออ งามเข้าไปฮะ
อื้อหือ
แค่นี้ก็คับปากแล้วล่ะคุณ
สักคำไหมคะ
อ่ะพี่ตาบอกวันนี้ผมต้องขอบ้างถ้างั้น
คือเบ้นต้องลองอ่ะถ้าเบ้นไม่ลองเบ้นจะเสียใจ
<laughs>
นี่ผมหยิบใบเล็กๆมาเลยนะเพราะผมเป็นผู้ชายแบบว่า
<laughs>
เรียบร้อย
เฮ้ยอร่อยมากเบ้น
อืม
อันเนี้ยพี่
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
แนะนำเลย
นี่นะฮะคุณผู้ชมฮะห่อใบชะพลูอย่างนี้แต่ที่จริงถ้าได้มะนาวแบบฝานอย่างที่พี่ตาบอกนี่จะแจ่มมากเลยนะฮะ
ค่ะ
อืม
อื้อหือ อื้อหือ อื้อ
โอ้เป็นยังไงบ้างเบ้น
มันมากคุณผู้ชม
<laughs> มันกรอบอร่อยใช่
เปรี้ยวเปรี้ยวหวานมันเค็มเปรี้ยวหวานมันเค็มค่ะ
อืม
คือ
ค่ะ
ทีนี้ชักอยากรู้ราคาแล้วพี่
หอมกระเทียมด้วย
ค่ะค่ะ
เออ พี่ตาคะ
ได้คุณภาพด้วยกันนี้ค่ะ
ค่ะ อยากรู้ราคาแล้วแต่ละอย่างกระปุกละเท่าไหร่บ้างคะ
ได้สุขภาพ ค่ะอันนี้ก็เป็นที่นี่ที่กลุ่มอะนะค่อนข้างจะมีแพ็กเกจหลายๆรูปแบบนะคะ
ค่ะ อ่า
นะฮะ
ถ้าอย่างเป็นกระปุกอย่างนี้ก็คง50ขึ้นไปค่ะ
อ่ะอย่างนี้ก่อน 50 บาท
50บาทขึ้นไปค่ะค่ะ
ใช่ไหมคะ อืม อ่า
นี่ นี่นะฮะ
อือฮึ
50 บาท
ก็ไม่แพงนะคุณ
ไม่แพงไม่แพงหรอกครับ
กินได้เป็นเดือนนะเนี่ย
อืม
อืม อันนี้
อันนี้คือเผากุ้งค่ะเผากุ้งสามรสจ้ะ
50 บาท 50 บาทเหมือนกัน คือแพ็กเกจเดียวกันแต่ว่าข้างในเนี่ยจะเป็นแต่ละอย่างนะอยากได้แบบไหนก็คือแค่ถามพี่ตาก็หยิบให้แค่นั้นเองเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะไม่เหมือนกัน ค่ะค่ะค่ะ
อืม
อ่า
นะครับอ่ะไซส์นี้ก็คือจะประมาณ50
แล้วแพ็กเกจที่ต่อมา
บาทเนาะ
อ่า
ค่ะ
ถ้าเป็นแบบทางผมดีกว่านี่อันนี้
อันเนี้ยเป็นของฝากนะส่วนมาก
ครับ
ค่ะ
ยิ่งเทศกาลเนี่ยจะขายดีมากนะคะ
สวยดี ครับ
มี 3กระปุกใช่ไหมข้างใน
เพราะว่า ราคากำลังดีอยู่ที่150
ค่ะ
บาท
อ่
150 บาท 3ก
ค่ะ
า
ค่ะ
ระปุก
ค่ะ
ก็ไม่ได้คิดตัว packaging เพิ่มเลยนะฮะ
อ่
ค่ะ
ถูกไหมฮะคิด
า
ค่ะ
แค่ขวดอย่างเดียว
ค่ะค่ะ
เออนี่คุณผู้ชมผมนึกถึงไอ้นี่เลยเวลาผมไปกินก๋วยเตี๋ยวอะเครื่องปรุงอะ แต่อันนี้สวยไงนึกออกไหมแต่แบบความรู้สึกเวลาหิ้วอะมันเหมือน
<laughs> เออเออ ค่ะ
ค่ะ
คือกล่องแพ็กเกจมันดูดีมากเลยอ่ะ
นะฮะโอ้โหเอาไปตั้งเนี่ยที่โต๊ะ อืมเนี่ยดูแบบ premium gift มากเลย
อืม 150 บาท ค่ะ
นะฮะอันนี้ 150 บาทคุณผู้ชม
อ่ะ <clears throat>
ถือไปให้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นี่ปลื้มปริ่มแล้วนะฮะแค่นี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
โอ้โหอ่ะเอาทางฝั่งคุณแบงค์บ้าง
อ่ะมาถึงต่อมาอันนี้
อืม
อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ100
100 บาทนะ
ค่ะ
โอ้โ
คะโอ้เต็ม
ค่ะ
ห
เอียดเลยนี่100 บาท
อันนี้เก็บได้นานไหมถ้าเป็นแบบที่คุณแบงค์ถือ
เก็บได้นานค่ะเก็บได้นานอยู่เป็นปีเหมือนกันคุณ
อ๋อได้เป็นปีเลยเห
จะ
อื
รอคะ
เพราะว่าจะมีสาร
ม
โอ้โห
กันชื้นอยู่ด้วยค่ะ
อ
อ๋อจะมีแค่สารกันชื้นื
ค่ะ
ม
แต่ว่าไม่ได้มีใส่สารกันบูดอะไรนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
นี่ธรรมชาติล้วน
ค่ะน้ำพริกของกลุ่มแม่บ้านเราเน้นคุณภาพ
ค่ะ
ๆครับ
แล้วก็เน้นถึงผู้บริโภคนะคะ
อืม
อืม
เรากินยังไงเราก็อยากให้ผู้บริโภคได้กินอย่างนั้นเ
ครับ
ค่ะ
พราะว่าสภาวะแบบนี้ถ้ามาหลีกเลี่ยงสิ่งที่มันเจือปนที่ทำให้เป็นผลกระทบสุขภาพได้ยิ่งดีเพราะนั้น
อืม ครับ
ค่ะ
เราก็คำนึงถึงแบบนั้นเหมือนกันเพราะนั้น น้ำพริกประมาณ30ชนิดที่ผลิตเนี่ยจะไม่มีเรื่องของสารปรุงแต่ง นะ
ค่ะ
อืม
คะเรื่องของสารกันบูด
ธรรมชาติล้วนๆเออ
ไม่มีค่ะ ค่ะ
เป็นธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับวัตถุดิบหรือว่าเครื่องปรุงเครื่องอะไรต่างๆนะฮะโอ้สุดยอดมากๆเลย
ค่ะ อืม ค่ะ รู้ราคาแบบนี้แล้วพี่ตาแล้วอยากซื้อแล้วอะที่ไหนได้บ้างอะ
อืม
ก็มีร้านของฝากทั่วไปนะคะอย่าง
ทั่วไปเลยค่ะ
ค่ะก็มี ทั่วไปก็ส่วนมากก็ ไม่ว่าจะเป็นตลาดดอนหวายตลาด
อืม
ค่ะ
จตกนะคะแล้วก็อัมพวานะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ต่างจังหวัดทั่วไปหลายจังหวัดก็มีไปส่งอยู่นะคะบางส่วนนะคะ
ค่ะ แล้วมีแบบว่าเห็นออกบูธอะไรด้วยใช่ไหม
ส่วน ค่ะก็ออกบูธกับหน่วยงานราชการค่ะค่ะ
ค่ะ
ครับ
อย่างพงแขกอะไรเงี้ยก็ออกร่วมค่ะ
อ๋อ OTOP นี่ทุกที่มีเราแน่นอนอ๋อ
ค่ะค่ะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือบางทีก็เดอะมอลล์ก็คือเดอะมอลล์ก็
ค่ะ
อืม
จัดงานอีเวนต์อะไรก็มันก็ออกมาออกงานร่วม
โอ้โ
จ้ะ
อื้อฮือ
ฮหาซื้อง่าย
ค่ะ
มีงานใหญ่ที่ไหนต้องมีน้ำพริกคุณตา
แบบนี้ด้วยอืม ค่ะ
ค่ะ
คุณตาอย่าลืมไม่ใช่คุณตาผู้ชายนะครับคุณตา
<laughs>
<chuckles>
เนี่ยแหละที่ยืนอยู่ข้างๆผมนะครับ
เออ
ค่ะ
สุดยอดมากๆเลยครับวันนี้ต้องบอกว่าน้ำพริกเนี่ยมันเป็นของที่อยู่คู่กับคนไทยเนาะ ตราบใดที่ยังมีเพลงลูกทุ่งและคนไทยฟังเพลงลูกทุ่งเนี่ยน้ำพริกก็ยังต้องอยู่กับคนไทยต่อไป
ใช่ค่ะอืม
นะฮะสุดยอดมากๆวันนี้อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของคนไทยที่รังสรรค์ขึ้นมาเพื่อคนไทยจริงๆวันนี้ขอบคุณพี่ตาเป็นอย่างสูงนะที่วันนี้นำน้ำพริกคุณตามาร่วมรายการเราแล้วก็คุณผู้ชมได้รู้จักเราได้ชิมรสชาติดีๆเด็ดๆแบบนี้ขอบพระคุณ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
พี่ตามากครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้เดี๋ยวพักกันครู่เดียวคุณผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวกลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะครับในรายการด้นสยามนะครับ
ค่ะ
ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ